โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมต้น Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยู่กับเกม Garena Free Fire นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาให้ดูแบบว่า <coughs> รีวิว skin M4 A1 หรือ M4 นะครับมังกรแดงนะครับผมซึ่งเป็นปืนอัปเกรดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ แล้วแต่ถูกใจใครนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับผมให้เครดิตต้นฉบับนะครับผม Free Fire World นะครับผมช่อง YouTube นะครับ ใครที่อยากติดตามต้นฉบับนะครับ ผมสามารถกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมก็โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม let's go
This shit be amazing. Yeah. Every day I get the bread. Every day I get a man. Yeah. Every day giving me head. I don't do nothing but get me this money and duck from the feds. Every day stacking it up. Every day just ain't enough. Yeah. This what it is, 'cause it's fuck what it was. Now I don't drink and I still got a buzz. Praying I'm down, but I'm still going up. Oh, yeah, fuck it. Pull up, I shooting this right to the bucket. Nothing. That's how I feel, 'cause it's nothing. That's how I feel. That's how I feel.
โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ M4A1 อัปเกรดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเท่นะครับผมแต่มันเขาเรียกว่าไงมันแบบว่ามันดูเท่น้อยกว่า AK นะมันแบบว่ามันก็ผมคิดว่ามันเท่น้อยกว่า AK นะครับผมสำหรับ M4A1 มังกรแดงอะนะก็แล้วแต่ถูกใจใครเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมเจอกันครับ